คุณผู้ชมคะช่วงที่สองของรายการ Hardcore ข่าววันนี้นะคะ เราจะมามองถึงพิษภัยรอบตัวนะคะ ซึ่งเกิดจากสถานการณ์ไฟป่าหมอกควัน ซึ่งส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ รวมไปถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาการป้องกันปัญหานี้จากนักวิชาการด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่กับรองศาสตราจารย์ดรศิวัฒน์พงษ์เพียจันทร์ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการป้องกันและจัดการภัยพิบัติ คณะพัฒนาสังคมสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้านะคะ อาจารย์ศิวัฒน์สวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์คะในภูมิภาคอาเซียนจะได้ยินข่าวของการเกิดไฟป่าบ่อยครั้งมาก แล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คือปัญหาหมอกควัน เพราะอะไรที่อาเซียนมาถึงเกิดปัญหานี้บ่อยจังเลยคะอาจารย์คะ
จริงๆต้องแยกเป็นส่วนๆก่อนนะครับพอใช้คำว่าอาเซียนปั๊บแล้วมันดูใหญ่มากนะฮะจริงๆในในกรณีของเราเนี่ยจะคุ้นกันมากก็คือเก้าจังหวัดภาคเหนือตอนบน
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าซึ่งจะไม่ใช่เกิดช่วงนี้นะครับช่วงนี้เราไม่ได้เป็นประเด็นช่วงนี้ที่เป็นประเด็นกลับเป็นทางอินโดนีเซียมากกว่า
ค่ะ
ก็คือของเราจะเกิดในช่วงฤดูหนาวซึ่งจริงๆแล้วมันสัมพันธ์อย่างมากกับการทำไร่เลื่อนลอยนะครับ
อืม
อันนี้คือเป็นประเด็นโจทย์หลักเลยของเราก็คือการทำไร่เลื่อนลอยส่วนของณตอนนี้ที่เกิดขึ้นนะครับที่อินโดนีเซียจริงๆแล้วก็เกี่ยวกันอยู่กับเรื่องการเกษตรเหมือนกันคือมันไปสัมพันธ์กับเรื่องการเผา
ค่ะ ค่ะ
เพื่อ จัดการถางป่า
อืม
ส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือว่าอินโดนีเซียเนี่ยเป็นประเทศที่ มีการสำรวจมาแล้วนะครับถ้าเกิดอยู่ในบริเวณเส้นศูนย์สูตรแล้วเนี่ยอินโดนีเซียประเทศเดียวเนี่ยมีปริมาณการสะสมของคาร์บอน
ค่ะ ค่ะ
สูงเกือบเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ทั้งโลกเลยนะครับถ้าเกิดเรามาดูเฉพาะที่เส้นศูนย์สูตรบริเวณเดียวเนี่ยความหมายก็คือที่เกาะคาลิมันตันหรือว่าเกาะบอร์เนียวตามที่เราทราบกันดีเนี่ยเป็นแหล่งสะสมของพวกคาร์บอนจำนวนมาก
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคาร์บอนพวกนี้จะอยู่ในสภาพของดินพลุ
อืม
ดินพลุคืออะไรก็คือจะเป็นดินที่มี พวกออร์แกนิกพวกสารอินทรีย์เนี่ยสะสมอยู่มากพวกนี้ก็คือจะเป็น
ค่ะ
ตัวตั้งต้นก่อนที่จะกลายมาเป็นน้ำมันนะครับนั้นดินพลุจะมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งก็คือว่ามีความเป็นกรดสูง
อืม
เมื่อมีความเป็นกรดสูงปั๊บแล้วเนี่ยตามภูมิปัญญาท้องถิ่นของเขาก็คือว่าจะต้องมีการเผาก่อนเพื่อเป็นการปรับค่า
ค่ะ
พี เอช ให้เหมาะสมเพราะว่า พี เอช มันจะต่ำถ้ามีความเป็นกรดสูงนะครับเมื่อเผาแล้วมันก็จะกลายเป็นด่าง
ค่ะ ค่ะ อืม
พี เอช ก็จะสูงขึ้นเพราะฉะนั้นก็หนึ่งคือเป็นการปรับค่า พี เอช ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายนะครับก็คือไม่ต้องทำอะไรก็คือเผาสองก็คือว่าเป็นการกำจัดพวกแมลงแล้วก็เป็นการฆ่าเชื้อ
ค่ะ ค่ะ
ที่ มันส่งผลกระทบต่อต่อพืชที่เขาจะปลูกต่อไปในอนาคตนะครับมันอันนี้เป็นเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น
ค่ะ อืม
ของเขาที่ทำมานานทีนี้ในช่วงมันไปสัมพันธ์กับเอลนีโญอย่างไรก็คือว่าในช่วงเวลาที่เป็นปกติเนี่ย
ค่ะ
พอเผาปั๊บแล้วฝนก็จะตก
ค่ะ
คือชาวบ้านเขาก็จะรู้ว่าถ้าเผาช่วงนี้ปั๊บแล้วเดี๋ยวฝนก็จะมาตกแล้วก็จัดการให้
อืม
ดับให้มันเองตามธรรมชาติแต่พอเป็นปีที่เอลนีโญอย่างที่ผมพูดข่าวก่อนเนี่ยก็คือช่วงนี้มันค่อนข้างรุนแรง
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วฝนจะตกกับไม่ตกเมื่อไม่ตกปั๊บเผาไปแล้วแล้วใครมาดับมันก็ไม่มีอะไรมาดับให้นะครับเพราะฝนไม่ได้ตกมันก็เลยเกิดเป็นฮอตสปอตหรือว่าเป็นจุดที่เป็นไอความร้อนสูง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวจะมีสไลด์ออกมาให้ดูนะครับจุดตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นจุดที่แสดงถึง
ค่ะ
แหล่งเกิดของไฟป่าซึ่งเราสามารถมองจากดาวเทียมได้นะครับ
ค่ะ
ดาวเทียมก็จะคอยจับสัญญาณความร้อนตรงนั้น
ค่ะ
แล้วก็แสดงผลออกมา
ถ้าเทียบกันแล้วระหว่างสถานการณ์หมอกควันซึ่งเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ เพราะว่าเราได้รับผลกระทบมาจากไฟป่าที่สุมาตราที่อินโด
ครับ
กับหมอกควันที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือ ซึ่งเกิดขึ้นในพื้นที่ของเราเองความรุนแรงมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์คะ
ครับ ความรุนแรงวัดได้หลายหลายหลายอย่างนะครับคือจริงๆพอพูดถึงความรุนแรงปั๊บแล้วเนี่ยมันมีตั้งแต่จะดูในเรื่องของระดับความเข้มข้นของ พี เอ็ม สิบ หรือว่าที่เราพูดกัน ว่าเป็นปริมาณฝุ่นละอองที่มีขนาดเล็กกว่าสิบไมครอนนะครับความรุนแรงในแง่ของ
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับหรือว่าฝุ่นละอองที่มีขนาดเล็กกว่า สองจุดห้า ไมครอนหรือแม้กระทั่งระดับความเข้มข้นของแก๊สต่างๆไม่ว่าจะเป็นคาร์บอนมอนอกไซด์ น็อกซ์ โอโซนหรือซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ตรงนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวชี้วัดปกติที่กรมควบคุมมลพิษของเราเองเนี่ยก็ได้มีการนำเสนอผ่านทางเว็บไซต์อยู่แล้วนะครับแต่อีกอันหนึ่งที่ที่จำเป็นต้องกล่าวก็คือเรื่องของสารก่อมะเร็งนะครับซึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้อยมากที่จะมีการนำเสนอแบบนี้นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วประเด็นหลักที่ทุกคนสนใจก็คือเป็นเรื่องของสุขภาพตัวเองก็คือเรื่องของสารก่อมะเร็งเพราะฉะนั้นถามว่าความรุนแรงต่างกันอย่างไรเนี่ย
ใช่ค่ะ อืม
ถ้าในแง่ประเด็นเรื่องสารก่อมะเร็งแล้วยังตอบยากอยู่ต้องมีการทำวิจัยเชิงลึกต่อไปแต่ที่ผมอยากจะเน้นก็คือว่าตอนนี้ทางนิด้าเองเราได้งบแผ่นดินมานะครับทางศูนย์ภัยพิบัติเนี่ยเรามีการจัดทำเรื่องของการประเมินความเสี่ยง
ค่ะ ค่ะ อืม
ให้กับประชาชนซึ่งถ้าเกิดท่านไหนสนใจเนี่ยสามารถ search เข้าไปในค้นเข้าไปใน Google
ค่ะ
หรือเข้าไปดูใน YouTube ได้นะครับ ค้นคำว่า เอ็น ไอ เอ พี อาร์ อี เอส เอ็น ไอ Press นะครับ
อ๋อ
ก็ถ้าค้นตรงนี้ปั๊บแล้วเนี่ยเนื่องจากเวลาเราจำกัดไม่สามารถอธิบายได้แต่ว่ามันจะมีใน
ค่ะ
YouTube เราจะบอกวิธีเลยว่า
อืม
เข้าไปประเมินความเสี่ยงของตัวเองได้อย่างไรนะครับ
อืม
เหตุผลก็คือว่าณแต่ละจุดที่มีเนี่ย ประวัติของแต่ละท่าน
ค่ะ
ที่เคยไปมีภูมิลำเนาที่ต่างกันเนี่ยความเสี่ยงที่จะได้รับพวกสารพิษพวกนี้ก็จะไม่เหมือนกัน
ต่างกันอยู่แล้วค่ะ
ใช่ครับเราก็มีการนำเอาข้อมูล จากทั่วอาเซียนไม่ใช่เฉพาะที่ประเทศไทยนะครับเรามีการดึงข้อมูลจากอินโดนีเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับมาเลเซียสิงคโปร์
อืม ค่ะ อืม
แล้วรวมทั้งเวียดนามส่วนหนึ่งเนี่ยดูดเข้ามาเก็บไว้ในฐานข้อมูลของเรา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ท่านสามารถเข้ามาประเมินความเสี่ยงได้ไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเนื่องจากว่าเป็นงบพัฒนาของทั้งทั้งอาเซียน
อืม
ก็คือถ้าเกิดมี ประชาชนจากประเทศอื่นที่อยู่ในกลุ่มสมาชิกอาเซียนสนใจอยากประเมินประเมินความเสี่ยงก็สามารถเข้ามาที่เว็บไซต์ของทางนิด้าได้
ค่ะ คือเราก็จะได้รู้ความเสี่ยงของตัวเราเอง แล้วก็จะได้นำไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม หรือเผลอๆอาจจะต้องเป็นการย้ายที่อยู่ขนาดนั้นเลยไหมคะอาจารย์
ถ้ามันมีความเสี่ยงสูงต่อไปในอนาคตก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการสมมติถ้าเกิดเราต้องการจะไปซื้อที่ซื้อทางนะครับหรือว่าจะไปอยู่อาศัยตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่นอกจากที่จะมีทำเลดีแล้วนะครับราคา
อืม ค่ะ
ที่อาจจะไม่แพงมากอีกอันหนึ่งที่เราละเลยไม่ได้เลยก็คือเราต้องไปอยู่ที่นั่นนานๆแล้วคุณภาพอากาศเป็นยังไง
ค่ะ อืม ค่ะ
คือคือประเด็นตรงนี้คนไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันดูเหมือนจะไม่ได้ส่งผลกระทบแบบเฉียบพลัน
อืม
แต่มันเรื้อรัง
ค่ะ
แล้วมันสะสมไปทีละนิดมันเป็นคล้ายๆกับมัจจุราชเงียบนะครับก็คือค่อยๆปะ่นทอนเราไปเรื่อยๆมารู้ตัวอีกทีก็ต่อเมื่อเราเป็นมะเร็งไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จริงๆแล้วชาติต่างๆในภูมิภาคอาเซียนตระหนักรู้กันมากเลย
เอ่อจริงๆแล้วไทยเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะครับในในแง่ของของการตรวจวัดมลพิษเนี่ยในอาเซียนนี่เราก็ไม่ได้น้อยหน้าใครนะ
ค่ะ อืม
สังเกตได้จากการค้นฐานข้อมูลต่างๆเนี่ยไทยถือว่าค่อนข้างครบมากอันนี้ต้องขอแสดงความชื่นชม
ค่ะ ค่ะ
ไปยังกรมควบคุมมลพิษด้วยเพราะเราจัดงานนี้มาเราก็เราก็รู้ดีว่า
อืม
ประเทศเพื่อนบ้านเราต้องยอมถ้าจะยอมแพ้ก็อาจจะในแง่สิงคโปร์แต่ว่าประเทศเขาเล็กกว่า
ค่ะ
นั้นเขาดูแลง่ายกว่าเราเยอะนะครับเพราะฉะนั้นของไทยเราเนี่ยไม่ได้น้อยหน้าใครในอาเซียน
ค่ะ
ผมอยากให้เราตั้งเป้าไว้สูงกว่านั้น
อืม
เราต้องดูอย่างของอเมริกาเป็นยังไงญี่ปุ่นเป็นยังไงนะครับหรือกลุ่มของ
ค่ะ
อี ยู เป็นยังไงเราอยากให้ผมอยากให้ประเทศเราตั้งเป้าไปตรงนั้นดีกว่านะครับซึ่งจริงๆถ้าเกิดเราตั้งเป้าไปตรงนั้นแล้วเนี่ยมันก็ยังมีจุดที่เราจะต้องแก้ไขเยอะนะครับเช่นในเรื่องของการจัดเรื่องค่ามาตรฐานของสารก่อมะเร็งใน
ค่ะ อืม ค่ะ
ชั้นบรรยากาศอันนี้ผมนักเน้นตรงชั้นบรรยากาศนะครับไม่ใช่ในเขตของประกอบการอุตสาหกรรม
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นชั้นบรรยากาศภายนอกณตอนนี้เรายังไม่มีนะครับในขณะที่อเมริกา
อืม
ยู เอส อี พี เอ ก็ได้การกำหนดไปแล้วทางองค์การอนามัยโลกหรือ
ค่ะ
ดับเบิลยู เอช โอ ก็ได้มีการกำหนดไปแล้วเช่นเดียวกัน
อืม
ซึ่งตัวนี้เป็นจุดที่เราจะต้องพัฒนาต่อไป
ค่ะ เริ่มมาดีแล้วก็ต้องทำให้ดีขึ้นไปกว่านี้อีกอาจารย์พูดถึงสารก่อมะเร็งเมื่อสักครู่หลายๆคนอาจจะนึกไปถึงสิ่งที่อยู่รอบตัว
ครับ
สิ่งที่อยู่ภายนอกอาคาร ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เป็นมลพิษต่างๆจริงๆแล้ว
ครับ อืม
สิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมภายในอาคารก็เสี่ยงด้วย
จริงๆแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราเนี่ยเคยมีตัวเลขออกมานะครับแต่ว่าอันนี้เป็นตัวเลขแบบค่าเฉลี่ยกว้างๆนะครับของในประเทศไทยโดยอาจจะต้องมีการทำวิจัยเชิงลึกแต่ผมคิดว่าตัวเลขคงไม่หนีกันมากนัก
ค่ะ อืม
ลองนึกดูก็ได้ครับว่าเราตื่นเช้ามาเราถ้าเกิดท่านไหนที่อยู่ในคอนโดอย่างเป็นมนุษย์คนเมืองเนี่ยนะครับก็ไม่ถ้าไม่ไม่เป็นบ้านก็เป็นคอนโดมิเนียมก็เป็นอพาร์ตเมนต์นะครับก็คือแน่นอนเราใช้ชีวิตอยู่ในนั้นแล้วตื่นเช้ามาถ้าไม่
ค่ะ ค่ะ
ขับรถมาทำงาน
อืม
ก็นั่งรถไฟ
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็น บี ที เอส หรือว่าจะเป็นรถไฟใต้ดิน
ค่ะ
ทุกอย่างก็อยู่ใน indoor นะครับลงออกมาปั๊บเข้าที่ทำงานออฟฟิศก็เป็น
ค่ะ
indoor
อืม
นะครับกลับไปบ้านก็เป็น indoor อีกเพราะฉะนั้นเกือบ
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราอยู่ใน indoor นะครับ แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองที่อาจจะเป็น outdoor แต่ทีนี้ถ้าเกิดเป็นคนที่อยู่ในชนบทจะเป็นอีกแบบนะครับตัวเลขก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม ค่ะ
อันนี้อันนี้ก็ไม่สามารถมาเทียบเคียงได้แต่ผมขอเน้นเฉพาะคนที่อยู่ในตัวเมือง ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นทีนี้ถามว่าแล้วคุณภาพอากาศในภายในอาคารมาจากที่ไหนได้บ้างหนึ่งก็คือมาจากนอกอาคารนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันถูกกรองมาแล้วระดับหนึ่งแต่ยังกรองได้ไม่หมดนะครับ
ค่ะ
สองก็คือว่ามาจากการระเหยของพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆหรืออย่างในห้องส่งนี้ก็
โอ้เต็มไปหมดเลยแสดงว่าแบบนี้
มีเต็มไปหมดเลยพวกนี้ก็มีสาร ก่อความกลายพันธุ์น่าจะเยอะอยู่เพราะว่ามันอยู่ใกล้ความร้อนด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ
ค่ะ อืม
เอ่อมันไม่ได้มีการระบายอากาศที่ดี
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะไม่เหมือนกับคนที่อยู่ข้างนอกซึ่งเขามีอากาศบริสุทธิ์ระบายกันได้ตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือจากเครื่องถ่ายเอกสารถ้าคนที่อยู่สำนักงาน แม้กระทั่งพวกหมึกพิมพ์อะไรต่างๆพวกนี้ก็ล้วนแล้วแต่มีพวกสารอินทรีย์ระเหยง่าย
ค่ะ ฟังดูแล้วมันยากมากเลยค่ะอาจารย์ เพราะมันกลายเป็นว่าเหมือนทุกๆอย่างที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมันมีสารก่อมะเร็งทั้งนั้นเลย แบบนี้ตามคำแนะนำของอาจารย์เองณ วิชาการตรงนี้อาจารย์มองว่าเราป้องกันตัวเองได้ดีที่สุดยังไงคะ
คือตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้ว ปัญหาเกิดที่ไหนก็ต้องให้ดับที่ต้นเหตุมันนะครับไอ้ตรงนี้คือสิ่งที่ที่ที่ดีที่สุดก็คือพยายามเอาตัวเองเข้าไปอยู่จุดเสี่ยงให้มันน้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
ค่ะ
แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้จำเป็นต้องอยู่ก็ต้องไปทำอย่างอื่นเสริมแทน
ค่ะ
เช่นเราก็ต้องกระตุ้นภูมิคุ้มกันเราให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
สารหลายตัวเนี่ยสามารถขับออกได้ไปกับเหงื่อ
อืม
ในกรณีที่เราออกกำลังกายแต่ไม่ใช่ว่าสารพิษทุกตัวจะขับออกได้หมด
ค่ะ
นี่คือนี่คือไฮไลท์เลยก็คือว่าสารก่อมะเร็งส่วนใหญ่แล้วขับออกทางเหงื่อไม่ได้
ค่ะ
ไม่เหมือนโลหะหนัก นะครับ
ไม่ละลายในน้ำเลย
ไม่ละลายในน้ำเพราะมันไม่ชอบน้ำมันจะมาจับกับไขมันเรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสารก่อมะเร็งอย่างเช่นพวกคนท่านไหนที่ชอบปิ้งย่างไม่ว่าจะเป็นไก่ไม่ว่าจะเป็นปลาไอ้ที่มันไม่ไม่เกรียมๆนั่นแหละแหล่งกำเนิดสารก่อมะเร็งเลย
ค่ะ
เบนโซเอไพรีนนี่เต็มไปหมดฉะนั้นถ้า เราทานอะไรเข้าไปก็แล้วแต่มันจะไปสะสมอยู่ที่ชั้นไขมันเราหรืออย่างที่ตับนะครับจุดที่เป็นอวัยวะใดก็ตามที่มีไขมันอยู่เยอะสารก่อมะเร็งก็จะแทรกตรงนั้นได้ดีแล้วจะขับออกยากมากแทบจะไม่ได้เลยอันนี้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้ก็คือเราต้องแก้ที่ต้นเหตุแล้วล่ะครับ
ค่ะก็เรียกว่าเป็นเรื่องที่เราได้ยินกันมาบ่อยครั้งแต่ถ้าพูดถึงความตระหนักแล้วก็พูดถึงเรื่องของความระมัดระวังอาจจะไม่ค่อยมีมากเท่าที่ควรในช่วงที่ผ่านมาแต่วันนี้ได้ฟังจากอาจารย์ศิวัฒน์แล้วเชื่อว่าหลายๆคนคงจะได้มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันบ้างแล้วก็มองเรื่องนี้เป็นปัญหาใหญ่ไม่ใช่เฉพาะแต่ปัญหาในบ้านเราแต่ว่าเป็นปัญหาระดับภูมิภาคแล้วก็ระดับโลกด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณนะคะสำหรับรองศาสตราจารย์ดรศิวัฒน์คงเพียรจันทร์ค่ะขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาอยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการ Hardcore ข่าวค่ะ
มะพร้าวชาวเกาะอร่อย